สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ 75 กันค่ะ เขาบอกว่าเศษ x ส่วน y นะคะ บวกกับเศษ y ส่วน x เนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวก y นั่นเอง แล้วเขาให้เราหาค่าของ x แล้วก็ y นั่นเองนะคะก่อนอื่นข้อนี้เนี่ยเศษส่วนตรงนี้บวกกันเราจะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นทำส่วนให้เป็น x y นะคะ ก็จะได้เป็นทำส่วนเป็น x y เดี๋ยวตรงนี้เขียนไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะได้ว่าข้างนี้เนี่ยก็คูณไขว้ไปเลยนะคะ x คูณ x ได้ x ยกกำลังสองบวกกับ y ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ x บวก y นะคะ ตรงนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่า x บวก y เนี่ยมีส่วนเป็น 1 นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้ไปเลยข้างนี้เนี่ยก็จะได้เป็นคูณไปนะคะ ได้เป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นคูณ x y ไปนะคะ ก็จะได้ x y ใส่วงเล็บไป x บวก y นั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองนะคะ ตรงนี้กระจายเข้าไปเลยกระจายเข้าไปแต่ละวงเล็บนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง y นะคะ แล้วก็บวกกับx y ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ โอเค ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะย้ายข้างนี้เนี่ยไปลบให้หมดเลย ก็จะได้เหลือข้างนี้นะคะ เหลือเป็น0แล้วก็ข้างนี้เนี่ยก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง y ลบกับข้างนี้เราก็จะเอา x ลบ x ไปลบนะคะ แล้วก็จากนั้นบวกกับ x y ยกกำลังสองแล้วก็ x y ยกกำลังสองแล้วก็ลบ y นั่นเองนะคะ โอเค เราก็จะได้ว่า0เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เนี่ยลบกันแล้วได้ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น x ยกกำลังสองเนาะโอเคว่า x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสองพอลบกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองคูณวงเล็บ y ลบ1นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัดยกกำลังสอง x ยกกำลังสองเนี่ยไป1ตัวใน x กำลังสอง y นะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นก็บวกกับ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น y ยกกำลังสองคูณกับx นะคะ x ลบ1นั่นเอง โอเคจากนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้ดีกว่า โอเคนะคะ ก็จะได้ว่าสังเกตที่เศษส่วนตรงนี้นะคะ โอเค เศษส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือตัวเศษเนี่ยไม่สามารถเป็น0ได้เนาะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x กับ y เนี่ยก็จะไม่เท่ากับ0นั่นเองเพราะว่าถ้าทั้งสองจำนวนเป็น0เนี่ยตรงนี้เราก็หารด้วย0แบบนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถหาค่าได้นั่นเอง โอเคนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็น x บวก y โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่าถ้าในเมื่อก้อนนี้เนี่ยไม่เท่ากับ0แล้ว เราก็จะได้ว่าก้อนที่เป็นตัวลบตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่าเป็น0นั่นเองค่ะ เพราะว่า0คูณกับตัว x ยกกำลังสองเนี่ยก็จะได้เป็น0เนาะ ข้างนี้ก็จะได้เป็น0เหมือนกัน รวมกันก็จะได้เป็น0นะคะ โอเค แล้วเราก็จะได้เป็น ถ้า y ลบ1มีค่าเท่ากับ0เราก็จะได้ว่า y เนี่ยมีค่าเท่ากับ1นะคะ แล้วก็ x ลบ1เท่ากับ0ก็เช่นกันเลย x มีค่าเป็น1นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x เท่ากับ1แล้วก็ y เท่ากับ1นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของเราค่ะ โอเคนะคะ ก็จะตอบ x เท่ากับ1 y เท่ากับ1นั่นเอง ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่75ค่ะ